พ่อใหญ่นี่บอกว่ามักเสื้อแดงแฮงแม่นบ่
เออโอ้ยจะไหนมาว่าขาเดินได้ถึงเดินหมดที่ท่าตะกี้
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กัน คนบ้าน
แน่นอน
ซอยเนี่ยซอยจ้า
เฮ้ย มาเบิ่งของแท้
คนบ้านเฮา ให้โชคให้หมานให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีแดงมีเด้อครับพี่น้อง